มื้อนี้ดึกบ่นี่ 3 ทุ่มกว่าบ่ มัน 4 ทุ่มแล้ว มาเด้อ มากินอันทอดส้มปลาจีนนำกัน ทอดส้มปลาจีน มา มา มากินนำกันเร็ว โอ้ย ผู้ใดกดไลค์หนึ่งคนแล้ว แล้วก็ไข่เจียวเนาะ เป็นไข่เจียวใส่หอมแขก หอมแขกคืออันหอมแดงเลย แต่ว่าอันใหญ่กว่า มา มา จักกีพร น้องออกแบบ มาหันพึ่งเบื้องหนังเรียงอัน ฉลาดเกมโกง น้องแอบออกแบบมา กินข้าวนำกัน แล้วก็นี่มีฮอทดอกนำ ฮอทดอกเซเว่น ฮอทดอกซีพี กรอบ มาตรฐาน มีความมาตรฐาน มา มากินรอบดึก ไข่เจียวเนาะ แล้วก็นี่ ครูพี่ฝ้ายมาแล้วฝ้าย ทอดส้มปลาจีนเนาะ แล้วก็มีนี่นำแจ่วบอง กินแจ่วบองอีกแล้ว มีแต่แนวมันๆ บ่มีผักเลยวันนี้ มีผักนิดนึงคือหอมแขกเนาะ มากินนำกัน มากินนำกันเร็ว นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆ ก่อน มันสิงุบหน้าอีกเนาะ มักงุบหน้าเด้กล้อง ได้แล้ว ไปได้หยังกิน กินดึกจังเลยค่ะแม่ ตอนนี้จักทุ่มแล้วฝ้าย เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวดึก ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม จั่งมางัวแงเฮ็ดแหม ต้องเฮ็ดอีหยังอยู่เด้เหมิดมื้อ ก็เลยได้กินดึกอีกแล้วเนาะ ข้าวกล้องคือเก่า มื้อนี้ไปซื้อข้าวขาวมาแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิหุงข้าวกล้องกับข้าวขาวใส่กันเนาะ เพราะว่ากินแต่ข้าวกล้องแล้วมันแข็ง เอา กินอันนี้ก่อนเลย มากินไข่เจียว ไข่เจียวนี่กินดู สังเกต ในไลฟ์สดนี่กินดู มันต้องมีแจ่วบองนำ แจ่วบองติดตู้เย็นไว้ บ่ อิหยังก่อน บ่อดตาย แจ่วบองบ่มีก้างเลย แล้วสับละเอียดดี แล้วก็หอมสมุนไพร ไข่เจียวกับแจ่วบอง ขอก่อน เดี๋ยวกันนี่เนาะ ฮอทดอกออกมาทางนี้กัน โชว์ส้มปลาก่อน ส้มปลาทอดดีดี นะ ทอดส้มปลาใจร้อนไปเลยนะใหม่ ไม่ใช่ใหม่ก้อนสุก เหลี่ยมตาปะโทษทัด นางบางโทษทัดกัน ส้มปลาจีนซื้อมาจากแคทบ้านแม่ฝ่าย แซ่บอยู่ เป็นคนมักกินเค็ม ก่อนทอดก็แล้วไปล้าง ออก ล้างแล้วก็ ซับน้ำออกแล้วก็จังเอาไปทอด ไปได้ยังกิน ไปได้ยังกินลูก ไอ้ฝ่ายอยู่บ้านหรือว่าอยู่สารคาม เบิ่ง เนื้อมันเด้อปลาจีนเนี่ยก็ก้างหลายคือกันเด้ ก้างเยอะเหมือนกันนี่กินตรงท้องมันจังบ่มีก้าง เนื้อตรงท้องมันอ่ะ บ่ค่อยมีก้าง ต้องระวังเนาะ ส้มปลา เราต้องรูดก้างมัน หมักเด้อ ส้มปลาเนี่ย ผู้ใดหิวรอบดึกนี่บ่ ก้างปลาเสียวไปให้แมว แมวป่าแมวเหมียวแมวเป้า เป็นการยั่วยวนรอบดึก เก็บไม่เห็นหนัง เอาเม่ เอาเม่มากินรอบดึก ช่วงนี้กินข้าวดึกเสมอเลย สัวสิเฮ็ดต้องกินแล้ว ไข่เจียวหอมแขก พี่ออมเนี่ยยังกินออม เจียวบองคือออม พี่ออมบ่ขายเส้นก๋วยจั๊บคือเก่าติออม ยังขายอยู่บ่เส้นก๋วยจั๊บ แซ่บไปเด้อก๋วยจั๊บ กินน้ำวิตามินซี กับเจียวบองมาเด้อ3 คน ส้มปลาจีน ต้องกินหนังมันก่อน หากินหมองมันๆ แซ่บเด้ หล่อนก้างมัน หล่อนก้างปลาจีน เนี่ยกินกับเจียวบอง เจียวบองแซ่บแซ่บ น้องปูเป้มาเด้อน้องปู ลูกสาว กินเจียวบองกับข้าวแล้วก็ ไข่เจียวหอมแขกปูแซ่บอยู่ วันที่ 1คุณครูลงเวลา ถ้ามันเปิดเร็วเนาะ ส้มปลาจีนปู ทอดส้มปลาจีน บ่เข้มไปไหนพอเอาไปล้างก่อนทอด คันบ่ล้างสิเข้มกว่านี้อยู่ พอดี พอดีเลย ก้าง น้องปูบอกว่า หนูต้องไปไหมคะแม่ น้องปูเซ็นสัญญาไป ก็จังว่าเนาะ จะให้น้อง เอาแต่จ้างไปบ่นี่ ไม่ไล่เพิ่นวางไหนฮะ บ่แน่ใจอะปู ชุดาวดีมากินข้าว น้องเหลิม อีกละ กินแจ่วบอง ไข่เจียว ไข่เจียวใส่หอมแขก ใส่แบบโผดโพ มีถั่วอนูของไข่เลยหอมแขก ต้องโทรถามผอ. น้องปัว อ่านได้มา ไม่ได้วางไหนฮะ แซ่บ อยู่ใส่สุดเดบนอกแบบนี้ เพิ่นมาท่านแจ้งมาอีกติน้องปัว รอฟัง รอฟังเพิ่นแหละเนาะ รอฟังเพิ่นว่าเพิ่นสิว่าจังใด ข้างบ่ว่าหั่น พริกหัวเขาคือข้าง เมื่อเป็นปูเปื่อยไปหึ่งจังใด เป็นแน่ค่ะมา ห้องน้ำ บุษรากรมาเลย อรนุช เพื่อนเนี่ยเขามา ได้ทำกินน้ำกัน โดยเฉพาะไข่เจียวนี่ก็ถอดแสบล่ะ นัว ใส่แต่อร่อยอร่อยชัวร์ได้นี่ ใส่ผงอร่อยชัวร์ แซ่บ กินรอบเดึกกินอ้างรอบเดึก กินเด็กเถอะครับเพื่อน มื้อนี้เฮ็ดแล้วกินดึกก็เลยได้กินดึก แต่ส่วนมากกินดึกซุมื้อ มาเด้อมากินน้ำกัน ส้มปลาจีนแซ่บแซ่บ มื้อเฮ็ดแล้วกินดึกครับ เนาะแซ่บคือไข่เจียว ส้มปลาคันกินบ่หมดก็เอาเข้าตู้เย็น กินหลายมื้ออยู่เนี่ย ส้มปลา ทอดแต่ละเที่ยทอดหมดเลยนะ ยังบ่ได้ทอดอีก ยามมันกะเข้าไมโครเวฟแหม บ่ได้ทอดอีก ยามมันกะสะดวก คันทอดปลาทอดส้มปลาขึ้นยากโลด ย้านมันไหม้อะ ย้านมันไหม้ก่อนสุก ทอดไฟอ่อนบักคักเลย ก่อนทอดก็เอาเกลือลงไปคั่วในกระทะก่อน ไว้มันติดกระทะเนาะ บ่ให้ปลาติดกระทะ เราต้องเอาเกลือลงไปคั่วกับกระทะซะก่อน แล้วก็เอาเกลือออก แล้วก็เติมน้ำมัน มันสิบ่ติดเลย กินฮอทดอกก่อน เบิ่งอันนี้มันลอกออก เอาเข้าไมโครเวฟเนาะ มันก็เลยเป็นแบบ อิ่มเหรอ แค้นครับ ลูกทอง เมื่อยุ่ง โอเคเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมากินใหม่ มื้อนี้กินอิ่มแล้ววันเถาะ เดี๋ยวสิปิดไลฟ์ก่อนเนาะ ปิดไลฟ์สดก่อน ขอบคุณที่มารับชม โอ้ มันคือเป็นจั่งซี้ เดี๋ยว ปิดบ่ได้